สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราจะเปิดไพ่ปักหลังเดือนมิถุนายนแบบเห็นไพ่ชัดๆนะคะ ถ้าใครคิดถึงหน้าพี่หมอก็ไว้เจอกันคืนวันอาทิตย์ไลฟ์สดนะจ๊ะ อ่ะ หรือไม่ก็วิดีโอหน้า <laughs> อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ไม่ใช่สัปดาห์ เดือนมิถุนายนปักหลังนี้ 16-30 มิถุนายนนี้นะคะ การงานจะเป็นอย่างไร เรามาดูการงานกันนะคะ การงานจะเป็นอย่างไร อุ๊ย <laughs> ทำไมกรีดไพ่อย่างนี้ล่ะ เอาใหม่ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ งานไพ่ใบแรก โอ้โห ไพ่สวยเลยนะคะ เป็นไพ่ของพระนางสุพรรณมัจฉานะคะ งานราบรื่น ชาวราศีกุม พระหนุมานกับนางเบญจกายนะคะ แล้วก็สุดท้ายไพ่เทพธิดาแมงป่องนะคะ การงานราบรื่นดีมีคนช่วยเหลือนะคะ ถึงแม้คุณอาจจะรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวลนะคะ ก็ปล่อยวางเนาะ อย่างไรแล้วคุณจะมีคนช่วยเหลือในเรื่องการงานนะคะ ช่วงนี้งานอะไรที่เป็นงานแบบสั้นๆจะโดดเด่นมากนะคะ ลักษณะเหมือนแบบงานออกงานอีเวนต์ งานสั้นๆ งานที่ปิดจ็อบเร็วๆ อย่างเงี้ยจะดีมากสำหรับคุณนะคะ จะทำให้ จบเร็วว่องไวนะคะ ดีนะคะ เป็นงานที่ดีที่เด่นในช่วงนี้แบบอย่างเช่นแบบงานสั้นๆ อีเวนต์สั้นๆ โดดเด่นมากนะคะ แต่ก็ถึงแม้จะเป็นงานสั้นๆ แต่คุณจะได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าเหมือนไพ่ใบนี้ดีนะคะ เป็นไพ่ใบแรกเนี่ย เป็นไพ่ของการได้รับการสนับสนุนที่ดีนะคะ หลายคนมีเกณฑ์ท่องเที่ยวหรือเดินทางนะคะ อาจจะทำงานเดินทางด้วยทำงานด้วยเป็นได้ หรือว่าอาจจะเป็นการแบบพักผ่อน take vacation ก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนลาพักร้อนเป็นได้เลยระยะสั้นๆนะคะ อาจจะช่วงสัก สั้นๆของคุณน่ะ อาจจะ 3-4 วัน 5 วันอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ก็ใครรองานอยู่นะคะ มีเกณฑ์จะได้งาน แต่ว่าคุณอาจจะต้องวิ่งเต้นสักหน่อยในช่วงนี้นะคะ ถ้าอยากได้งานหรือออกงานอีเวนต์หรือมีงานบ่อยๆเนี่ย อาจจะต้องวิ่งเต้นเยอะๆนะคะ วิ่งเต้นเข้าหาผู้ใหญ่เข้าหาผู้ช่วย ใครที่ให้งานคุณบ่อยๆนะคะ วิ่งเข้าหาคนนั้นเข้าไว้แล้วจะดีนะคะ ช่วงนี้หลายคนมีเกณฑ์มองถึงการลงทุนใหม่ๆเป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ไพ่ถึงขึ้นเป็นการย้ำคิดย้ำทำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไตร่ตรองแล้วก็คิดให้รอบคอบเวลาที่จะหมุนเงินหรือว่าจะลงทุนใดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงของการหมุนเงินเงินยังไม่ค่อยเสถียรก็ระมัดระวังนิดนึงในการลงทุนนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องเงิน แล้วเงินเป็นอย่างไรนะคะ เงินเป็นอย่างไร การเงินเป็นอย่างไร ขอบารมีครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยนะคะ การเงินของคุณเป็นอย่างไร การเงินนะคะมีค่าใช้จ่ายจุกจิกว้าวุ่นใจนะคะไพ่พญาสุครีพนะคะแต่เงินก็สามารถ มีได้นะคะยิ่งขยันเงินก็เข้าทุกวันได้เพราะฉะนั้นก็ขยันเข้าไว้นะคะจัดการเรื่องการเงินการบัญชีดีๆแล้วจะดีนะคะไพ่พระพฤหัสบดีนะคะน่าจะมีเกณฑ์การเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งเป็นได้นะคะเงินเดือนขึ้นนะคะเป็นได้แต่ว่าก็ยังอยู่ในส่วนของการใช้แบบฤาษีใช้อย่างพระนะคะประหยัดอดออมแล้วจะดีนะคะมีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการสุขภาพหรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านป่วยก็เสียเงินได้นะคะไพ่ใบที่3นะคะพระพิฆเนศทรงหนูนะคะอยู่ในช่วงของการเก็บออมสร้างครอบครัวเก็บเงินนะคะเพราะฉะนั้น ก็ ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังในช่วงสัปดาห์นี้นะคะค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็จะหมดไปกับครอบครัวหรือคนใกล้ชิดนะคะ ถ้าเกิดจะลงทุนใดก็ระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่โมลานะคะช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินอย่าไปค้ำประกันใครหรือว่าจะลงทุนใดก็ระมัดระวังนะคะอาจจะมีเรื่องที่แบบค่อนข้างยากที่จะได้คืนหรือ คนอื่นนำเรื่องเดือดร้อนมาให้เราได้ที่เราจะต้องเสียเงินนะคะจุกจิกเรื่องวุ่นวายเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแล้วก็อย่างที่เตือนไปนะคะระมัดระวังเรื่องการเจ็บป่วยที่เราเสียเงินอาจจะมีเกณฑ์การผ่าตัดหรือใดๆที่เข้าโรงพยาบาลของตัวเองหรือคนในครอบครัวนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะคะ ถ้าคุณขยันแล้วก็จัดการบัญชีดีๆเงินก็จะ ไปได้นะคะสาธุนะคะทีนี้เรามาดูความรัก และความรักของชาวราศีกุมเป็นอย่างไรนะคะความรักชาวราศีกุมเป็นอย่างไรมีเกณฑ์ เสียเงินเกี่ยวกับการต่อยอดการศึกษาการสอบแข่งขันหรือการเดินทางได้นะคะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับการศึกษาต่อยอดที่จะนำมาซึ่งเป็นการลงทุนที่ดีมันก็จะดีในอนาคตนะคะเหมือนแบบเราลงทุนเรียนบางอย่างเพื่อต่อยอดเพื่ออนาคตอันนี้ก็ดีนะคะ เหมือนแบบมันก็มีทั้งการเสียเงินแบบดีการลงทุนแบบดีนะคะแต่ไพ่โมลานี่ก็ให้ระมัดระวังนะอย่าไปให้ใครยืมเงินในช่วงนี้นะคะชาวราศีกุม ทีนี้เรามาดูเรื่องความรักนะคะเทพพุทธนะคะการไปต่อได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้นะคะไพ่เมขลากรมสูรคู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะอุ้ยเท้าทาตลดคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคู่นะคะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันเจอจากอะไรเจอจากการเดินทางได้เจอแบบฟุกๆนะคะไม่คาดคิดว่าจะใช่คนนี้ไม่คาดคิดว่าจะเจอนะคะส่วนคนคุยอาจจะมีเรื่องว้าวุ่นใจที่ขัดแย้งหรือถกเถียงกันได้ก็ระมัดระวังคำพูดนะคนคุยและแต่ว่าความรักเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะไปต่อได้นะคะ คนมีคู่นะคะโอ้โหไพ่ราหูมาแม่หมอก็อึ้งไปนิดนึง <laughs> ราหูระมัดระวังแล้วกันนะอุปสรรค ความรักที่ลุ่มหลงมัวเมานะคะก็ระมัดระวังตรงนี้นะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ระมัดระวังการมีปากเสียงซึ่งกันและกันนะคะ ปัญหาอุปสรรคเข้ามาให้มีปากเสียงกันนะคะถ้าเกิดว่า เราใจเย็นได้เชื่อมั่นเชื่อใจกันได้ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ คนคุยกับคนโสดเนี่ยก็ระมัดระวังเนาะคนที่เข้ามาเนี่ยเจอกันแบบฟลุกๆก็จริงแต่มีเกณฑ์ที่เช็คดีๆว่าเขามีคู่แล้วหรือยังหรือถ้าเกิดเจอออนไลน์เนี่ยก็ให้ระมัดระวังดีๆนะคะ มาทีนี้เรามาดูกันสิว่า ปักหลังนี้เดือน ปักหลังเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีกุมจะมีโชคหรือเปล่าหรือจะมีโชค จาก ทางไหนนะคะขอบารมีครูบาอาจารย์อุพรรุชัยนะคะอู้พระแม่ปรวตีจะมีโชคนะคะโชคมาจากเด็กและผู้หญิงนะคะมีเกณฑ์ได้คนอุปถัมภ์ <laughs> ไพ่ใบที่2พระนางสุพรรณมัจฉานะคะเดินทางท่องเที่ยวแล้วจะดีได้โชคจากผู้หญิงอีกแล้วนี่ไพ่ผู้หญิงนะคะได้โชคจากผู้หญิงได้การเลี้ยงดูอย่างดีจากคนใกล้ชิดจากคนที่รักได้นะคะแสดงว่าผู้หญิงและเด็กให้โชคนะคะไพ่ใบที่3พระทักษะนะคะแพะรับบาปไพ่ใบนี้เป็นไพ่การบนบานศาลกล่าวนะคะช่วงนี้จะได้มาจากความฝันนะคะอยากได้โชคลาภเงินทองก็อาจจะต้องมีการขอพรการบนบานศาลกล่าวได้นะคะลองไปขอผู้หญิงขอจากคนก็ได้หรือว่า บนบานศาลกล่าวนะคะใครติดสินบนก็ไปแก้บนด้วยนะจ๊ะหรือใครบนไว้แล้วนะคะมีเกณฑ์จะได้ตามนั้นนะคะก็ขอให้คุณโชคดีนะคะเลขสวยคือเลขอะไรเอ่ย14 1248นะคะ1248ลองไปดูกันนะคะชาวราศีกุมก็ขอให้คุณโชคดีนะคะใครคิดถึงพี่หมอก็เจอกันในไลฟ์สดคืนวันอาทิตย์นะคะฝากติดตามกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ